หนึ่งต่อหนึ่งมื้อเนี่ยควรทานให้ได้ประมาณ2ทัพพี
หมายถึงธัญพืชเหรอ
สองทัพพีใช่ค่ะ
หนึ่งมื้อสองทัพพี
ใช
ก็
่
เปลี่ยนเป็นข้าวไงข้าวกล้องไงสองทัพพีไปเลย
ใช่ แล้วก็ผลไม้หนึ่งจานเล็ก
หนึ่งจานเล็กๆอ๋อโอเค
ต่อหนึ่งมื้อ หนึ่งจานเล็กๆอะค่ะจานผลจานเหมือนจานใส่เค้กใส่อะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะก็คืออาจจะเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าไม่มีความหวานสูงอย่างเช่นพวกส้มฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าขอเป็นพวกแป้งเยอะอย่างเช่นมะม่วงสุก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือผลไม้เหมือนกันแต่เป็นผลไม้ที่มีความเสี่ยงมากๆเลยที่ท่านผู้ชมที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานก็คือควรหลีกเลี่ยงอะค่ะตรงนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ หรือถ้าทานนมก็ควรเลือกเป็นพวกนมพร่องมันเนย
อ๋อนมรสจืด
ใช่นม
ทอดมันเนย
แล้วก็เป็นพวกนมถั่วเหลือง
อ๋อนมที่มีโปรตีนสูงมากเลยค่ะนมถั่วเหลือง
นม ใช่ ใช่แล้วก็เลือกรับประทานเป็นพวกปลา
ค่ะ
เต้าหู้ เต้าหู้ที่เป็นเต้าหู
อืม อันนี้แคล้อรี่ต่ำมากๆเลย
ใช่พี่เก๋ชอบทาน
ใช
จำได้พี่เก๋ชอบทานเต้าหู้มาก
่ ใช่ชอบกินเต้าหู้มากๆเลยค่ะถึงได้สวยแบบนี้ค่ะจริงหรือเปล่า
ก็ จริงค่ะ
confirm สิคะโอเคค่ะผ่าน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  <laughs> ค่ะ
จริงค่ะ <laughs> เนาะเมื่อกี้สตันไป5 วิ
stun ไป5วิค่ะ
โอเคแล้วก็เลือกใช้พวกน้ำมันถั่วเหลืองเดี๋ยวนี้เวลาเราไปซื้อพวกตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะใช้เป็นน้ำมันอันไหนในการปรุงอาหารเราก็เน้นไปทางพวกน้ำมันถั่วเหลืองนิดนึง
ค่ะ ใช่ แต่แนะนำนิดนึงค่ะน้ำมันถั่วเหลืองคือถ้าข้ามไปอีก step หนึ่งน่ะแนะนำเป็นน้ำมันรำข้าว
น้ำมันรำข้าว
เขาบอกว่าน้ำมันรำข้าวนี่คือสุดยอดของน้ำมันพืชดีเลยที่ดี
มันอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่เราแลกกับคุณภาพที่เราได้กลับมามันคุ้ม
ใช่ ใช่เพราะว่าน้ำมันรำข้าวมีสารตัวหนึ่ง gamma oryzanol ค่ะจะช่วยขจัดไขมันเลวออกไปจากร่างกายแล้ว
ค่ะ ไขมันเลวนะคะ
จริงเรามีไขมันดีกับไขมันเลวนะคะอย่างปลาเนี่ยที่เราทานกันทุกวันน่ะก็มีไขมันแต่เป็นไขมันดี
อ่า ค่ะ มันจะเป็นโอเมก้า3
ใช่ก็คือไขมันดีเนี่ยคือดีกว่าอยู่ในร่างกายเพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงกับเป็นโรคอ้วน
อ่า ใช่ อ้วน
หัวใจอะไรต่างๆเรารู้แล้วว่าเออเราเริ่มต้นเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะมีพ่วงมาจากหัวใจหัวใจก็เกิดจากที่หลอดเลือดอุดตันไงจากไขมันเลวไงเราก็ควรกินไขมันดีเพื่อขจัดไอเลวออกไป
ค่ะ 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 โอเคเอาของไม่ดีออกจากร่างกายนั่นเองนะคะโอเคแล้วก็เรามาดูในเรื่องของการดูแลดีกว่า
เออ ใช่ค่ะ อืมเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้คือจริงๆเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานค่าน้ำตาลสูงแต่พอเราบางทีควบคุมมากๆหรือ
ก็คือหนึ่ง เรื่องสุขภาพ ค่ะอ๋อมันวืบลงไปเอง
มันวูบเลย
เนี่ยสาเหตุทำให้คนที่เป็นหน้ามืดบ่อยๆ
หน้ามืด วูบหรือว่าเนี่ยแต่เราก็มีวิธีป้องกันนะคะพี่เก๋ก็คือรับประทานอาหารให้เป็นเวลา
อ๋อค่ะ
คือทานอาหารเช้าเที่ยงเย็นให้ตรงเวลาให้เป็นเวลานั่นเองถ้าต้องการเหมือนถ้าเราต้องเดินทางอย่างเนี้ยค่ะก็อาจจะต้องเตรียมอาหารใส่กล่องไปในรถนิดนึง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อาจจะเป็นแซนด์วิชโฮลวีตหรือ่
ใช
คุกกี้ที่มันเป็นแบบคุกกี้แบบโฮลวีตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย่ใช่ไหมคะเพื่อป้องกันความหิว
ใช ใช่ค่ะ แซนด์วิชก็เป็นแซนด์วิชที่ทำด้วยขนมปังโฮลวีต
ด้วย อืมค่ะ
รับประทานอาหารในปริมาณที่ใกล้เคียงกันทุกวัน สมมุติเราทาน2ทัพพี2ทัพพีก็ต้องเป็น2ทัพพี
อืม อ๋ออย่าแบบมื้อทุกๆบุฟเฟ่เลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อย่าโดด ใช่
ไม่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็ห้ามอดมื้อกินมื้อ
ค่ะอ๋อ
นะคะแล้วก็ฉีดสมมุติคนที่อย่างที่บอกว่าพี่เก๋บอกต้องฉีดอินซูลินเข้าร่างกายก็อาจจะต้องแบบ
ค่ะ
พบคุณพ่อพบหมอพบแพทย์
พบหมอบ่อยๆ
ใช่แล้วก็ต้องไปตรงให้ตรงเวลาด้วยแล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอนะคะ
อ๋อ อ๋อก็คือป้องกันง่ายๆคือ1เรื่องอาหารการกินเราก็ต้องเลือกดูแลสุขภาพเรื่องของอาหารการกินเรื่องออกกำลังกายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนเป็นที่เป็นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราควรอย่าให้ตัวเองหิวแล้วก็ควรจะทานแบบเป็นมื้อ
ค่ะ ค่ะ อ่า สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอสังเกตว่าคนที่เป็นเบาหวานทำไมถึงวูบบ่อยเพราะว่าบางทีน้ำตาลในเลือดสูง
ควบคุมมัวแต่ควบคุมเกิน
ควบคุมควบคุมควบคุมแล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดมันต่ำโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
มันก็เลยวูบบ่อยนะคะอันนี้คือเราควรข้อควรระวังข้อแนะนำดีๆจากน้องเมษานะคะแต่ขอเสริมนิดนึงน้องเมษาคะไปเจอมาว่าสมุนไพรนะคะที่ช่วยในเรื่องของเบาหวานโดยตรงเนี่ย
ใช่ อ่า คนที่เป็นโรคเบาหวาน
ใกล้ตัวง่ายๆเลยค่ะผักชี
อ่า อุ้ยอันนี้ชอบกินผักชี
พริกไทย
พริกไทยก็ชอบอ่ะ
แล้วก็มันเทศจีอะไรต่างๆ
มันเทศจีนอันนี้โอเค
ใช่แต่ว่าอย่างผักชีเนี่ยเราถามว่าท่านผู้ชมค่ะเราควรจะกิน มื้อวันหนึ่งถึงกำไหมเอาง่ายๆนั่นแหละคือผัก
ไม่ถึงเพราะบางทีก็ก้านสองก้านก็เต็มที่แล้วพี่เก๋
ใช่ก็คือที่โรยในข้าวมันไก่
ยาย
<laughs> หรือว่าทำอะไรต่างๆนิดหน่อยมันจะคือ
สาคูไส้หมูอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาเรียกผักชีโรยหน้าไง
อ่าผักชีโรยหน้าอ่ะ
อย่างงั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือตัวนี้ผักชีเนี่ยสามารถหาทานได้ง่ายๆคือซึ่งจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดแต่บอกได้เลยว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยเราทานผักชีได้น้อยมากๆหรือเครื่องเทศพริกไทยดำอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ได้ทุกมื้อแต่วันนี้เราก็มีตัวช่วยนะคะก็คือตัวสมุนไพรก้านตองของเรานะคะที่สามารถช่วยคุณผู้ชมได้โดยที่เราสกัดออกมาแบบสารสำคัญมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ตองของเรานี่เอง คืออย่างบางทีเราต้องทานผักให้ได้ประมาณ4 กรัม
4 กรัมต่อมื้อเลยนะคะ
สี่ขีดอ่ะพูดง่ายว่าคือสี่ขีด
อ่ะ 4 ขีด
สี่ขีดต่อมือ
3 มื้อก็4 3 กิโลวันหนึ่งเราต้องทาน 1 กิโลค่ะ
สี่กิโลกว่า กิโลกว่า กิโลกว่าแต่วันนี้ถามว่าถ้ากดโอเราจะมีโอกาสทานผักต่อวันกิโลกว่าไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะบางคนไม่ชอบทานผัก
ใช่ ยากมาก ค่ะ
ทานยากเหม็นเขียว่นู่นนี่นั่นแต่วันนี้เราสกัดมาให้เป็นตัวน้ำก้านตองอืม
ใช ใช่ สารสกัดใช่แต่น้องเมษาคะเดี๋ยวเรามีอะไรนะคะมาบอกท่านผู้ชมอีกทีเดี๋ยวเราต้องไว้ครึ่งหลังก่อน
ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะคะที่ให้เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปเบรกโฆษณากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะรายการ Happy to Go นะคะวันนี้นะคะเก๋นะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะแฟนพันธุ์แท้ช่อง 13 สยามไทยของเรานะคะมาพูดคุยนะคะกับ ลูกค้าหรือแฟนพันธุ์แท้ช่อง 13 สยามไทยที่ติดตามทางช่องมาอย่างเหนียวแน่นแล้วก็เป็นลูกค้าของน้ำสมุนไพรก้านตองของเรานะคะวันนี้เก๋กับน้องแคทนะคะพามาถึงบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมาพบกับคุณลุงประเสริฐนะคะแต่หลายท่านก็คงอาจจะเคย ให้เห็นคุณลุงแล้วบ้างนะคะแต่ที่เก๋มาวันนี้ก็คือมาติดตามนะคะที่คุณลุงเคยทานน้ำก้านตองของเรามานะคะยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับคุณลุงได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงประเสริฐค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ะสวัสดีค่
ครับ
ะนะ
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คะ
ค่ะ
อยากให้คุณลุงแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทางช่อง 13 สยามไทยน้ำสมุนไพรก้านตองของเรานะคะคุณลุงขา
ครับกับผมชื่อนายประเสริฐหวังหนับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
บ้านเลขที่ 32/1 หมู่ 7ตำบลบางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คอนเซปต์เดิมนะคะถ้าเกิดคุณลุงประเสริฐแนะนำต้องรายงานทั้งที่อยู่
รายงาน <laughs> รายงานที่อยู่
ครับผม
นะคะแล้วก็จังหวัดที่อยู่นะคะว่าอยู่บางน้ำเปรี้ยวจริงๆนะ
ครับ ครับ
อืม
คะ
ผม
คุณลุงประเสริฐตอนที่น้องเก๋มานะคะตอนนั้นนะว่าที่คุณลุงประเสริฐทานน้ำสมุนไพรก้านตองของเรานะคะตอนนั้นรู้สึกจะทานไปได้1ขวดใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม สั่ง
ที่มาครั้งก่อนเนาะ
ครั้งที่แล้ว
มา2 ขวด
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เอ็กต้าเอ็กต้า
เอ็กซ์ตร้าที่สูตรอันน้องแคทเนาะที่เป็นลดน้ำตาลในเลือด
เอ็กตร้าค่ะ สูตรสมัครใช่ค่ะที่ผสมผักเชียงดาค่ะ
ครับผม
ใช่แต่ต้องเท้าความนิดนึงนะคะตอนที่คุณลุงทานครั้งแรกตอนนั้นน่ะ
ครับ
ถึงว่าไอเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่อง น้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีอาการอย่างไรบ้างลองเล่าให้ท่านผู้ชมเราฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็คือ อันนี้พูดของจริงๆกันนะ
ของจริงอยู่แล้วนะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าน้องเก๋ไม่ได้มาจ้างหรอก
เออค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
ก็รู้สึกเลยนะพอทานเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่า นอนหลับลึก
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ปวดไม่เมื่อย
ค่ะ
อืมค่ะ
นะ แล้วก็จากปกติก่อนทานเนี่ยจะขึ้นมาปัสสาวะเนี่ย2 ชั่วโมงครั้ง
อ๋อ
อ
ค่ะ
บางคืนคืนหนึ่ง3
ืม
ครั้งบางทีถึง4 ครั้งถ้าหากว่าอากาศเย็น
อ๋อคือสรุปไม่ได้นอนเลยค่ะท่านผู้ชมใช่ไหมคะคุณ
อืมค่ะ ลุก
นะ
ลุง
ทุกๆ2 ชั่วโมงนั่นเองใช่ไหมคะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ตื่นมาปัสสาวะ3
ครับ
ค่ะ
บางที3ชั่วโมงบางทีก็ทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ
โอ
แล้วพอ้หลังจากนั้นมาพอทานไปแล้วเนี่ยบางทีก็ นอนไปกันตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยก็บางทีมาตื่นก็ประมาณ2
ค่ะ
ยามตี 1 สัก
อ
ค่ะ
ครั้งหนึ่ง
ืม
ค่ะ
นะก็มาก็ตื่น
ค่ะ
สว่างเลย
อ๋
นะ
อ๋อก็คือหลับไม่ลึกเท่าไหร่
อ
ช่วงตี 4
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอมาตอนหลังๆนี่ก็สังเกตตัวเองว่าทำไมเรามันนอน รวดเดียว
อืมค่ะ
อืม
นะเนี่ยก็เมื่อคืนเนี่ยนอนตั้งแต่3 ทุ่มเนี่ยมาตื่นตอนตี 4:30
อื
ค่ะ
ม
คือหมายถึงว่าก่อนที่คุณลุงเนี่ยจะ
จะเจอน้ำก้านตอง
เจอน้ำสมุนไพรก้านตองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะตอนนั้นที่คุณลุงบอกว่าทานได้ประมาณ1-2ขวด
ครับ
ก็รู้สึกได้ว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะนอนหลับลึกใช่
การนอนหลับพฤติ
ครับ
ไหมคะ
กรรมการนอนหลับตอนกลางคืนแล้วก็การปัสสาวะเปลี่ยน
ครับ
ใช่
ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่คุณลุงบอกทางเราด้วยนะว่าคุณลุงมีน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเป็นเบาหวานใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ครับ
แต่ว่า1-2ขวดตอนนั้นน่ะมันยังอาจจะยังไม่ค่อยอะไรนะเห็นผลหรือยังไงใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ
นะคะเราวันนี้ก็ผ่านมาตอนนั้นที่เก๋นะคะมาเยี่ยมคุณลุงประเสริฐนะคะ
ครับ
รู้สึกจะผ่านไปนัดถึงวันนี้ก็ประมาณ2เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะที่เรากลับมาหาคุณลุงประเสริฐอีกเนี่ยเพราะเรามีการคุยติดตามกันมาตลอดนะคะว่า
ครับ
อืม
เอ๊ะอยากจะรู้ผลน่ะลับว่า ตอนนั้นมัน1-2ขวดมันอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดแต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือเรื่องของการปวดเมื่อยการนอน
ใช่ค่ะค่ะ การนอนการ ค่ะ
ครับ
แต่ว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการติดตามคุณลุงประเสริฐอีกนะคะหลังจากนั้นคุณลุงประเสริฐก็มีการทานอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อืมนะคะแล้วที่ผ่านมา2เดือนที่เราไม่ได้เจอกันค่ะคุณลุงเป็นอย่างไรบ้างนะคะลอง
ค่ะ
บอกกล่าวคุณผู้ชมนิดนึงอะค่ะอาการตอนนี้หรือว่าสุขภาพโดยทั่วไปอะค่ะคุณลุงคะ
ก็สุขภาพโดยทั่วไปมันก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นถึงแม้ว่าเราจะเว้นว่างไปบ้างห่างไปบ้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าดีกว่าปกติ
ค่ะ
ดีกว่าก่อน
อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยืนะ
มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แบบ มันไม่เพลียนะเวลาตื่นนอนเนี่ยมันไม่เพลียมันไม่ ห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยมันไม่เหมือนกับว่าไอ้สมัยก่อนๆเนี่ยบางทีตื่นนอนมาเนี่ยมันเหมือนกับหมดอะไรตายอยาก
อืม
ทำไมอะคะทำไมถึง
นั่ง
ทำไมต้องขนาดนั้นคือเพราะนอนไม่พอด้วยหรือเปล่าคะหรือยังไง
ดูหมด ค่ะ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะสันนิษฐานนะก็บางทีคืนหนึ่งเนี่ย3
ค่ะ
ครั้ง4 ครั้งตื่น
อืม
มันเหมือนกับเป็นยามอ่ะ
อ๋อลุกมาตรวจนู่นตรวจนี่
<laughs> รับอาชีพยามเพิ่ม
มันสามารถมันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
<laughs> อืม
แล้วว่ามาตอนหลังเนี่ยแต่กทานเข้าไปเนี่ยเขา ปรับร่างกายเราเนี่ยแบบ ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ค่ะอืมไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ไม่เพลีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เข่าที่มันเคยปวด
ค่ะ
อืม
มันก็ หายปวด
อ
ใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมไปสอนนักเรียนเนี่ยมันต้องขึ้นชั้นบนเนี่ย
ืม อ
อ๋อ
บันืได
ม
ขึ้นบันได
มันตั้ง ตรง20 ขั้นแล้วมั้ง
ค่ะ
<laughs>
ตอนนั้นก็คือที่เรามาครั้งก่อนเนาะก็คือคุณลุงก็อาจจะเห็นผลหายปวดแต่ว่าที่ทานต่อเนื่องก็คือมันก็อาการไอ้ตรงนั้นก็เหมือนว่าก็หายไปเหมือนกันเหรอคะก็ยังต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ครับ
คุณลุง
มันดีขึ้นมันดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะแต่เรามาอัปเดตตรงนี้ดีกว่า
ตอนนั้น
ตอนนั้นที่มานะคะเรื่องของค่าเบาหวานหรือว่าค่าน้ำตาลในเลือดน่ะอยากจะถามผลลัพธ์ของคุณลุงดีกว่าเพราะว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำตาลในเลือดแล้วก็เขาเรียกว่าสูงใช่ไหมคะค่านี่100กว่าใช่ไหมคะตอน
น้ำตาลค่ะ
ครับ
ที่ทานน้ำสมุนไพรก้านเอ้ยก่อนทานน้ำสมุนไพรก้านตอง
ก่อนที่จะทานค่ะ
ครับ
แล้วช่วงที่เราเจอคุณลุงปุ๊บแล้วก็มาพูดคุยตอนนั้น1-2ขวดแล้วช่วง2เดือนเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างอยากให้คุณลุงแบบช่วยแบบแชร์นิดนึงให้กับ แฟนพันธุ์แท้ช่อง 13 สยาม
แฟนๆค่ะ
เนาะช่วงที่ทานอยู่นะ
ไทย ค่ะ
มันก็จะอยู่ระดับ บางทีก็110
ค่ะ
ค่ะ
บางทีก็101
ค่ะ
อืม
บางทีก็95
โอ้ต่ำกว่าร้อย
เอาง่ายถามคุณลุงดีกว่า คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยปกติค่าถ้ามันสูงจริงมันเท่าไหร่คะคุณลุงคะ
อืม
อุ้ยคนที่เขาเป็นสูงจริงๆที่เขากินไม่ระวังอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
400
อ๋อ
โอ้คุณลุงสูงสุดเท่าไหร่อะของลุงแล้วกัน
ของผมไม่เคยถึง200หรอก
อืม
เพราะว่าเราคอยระวังเราอยู่
อ๋อ ถือเกณฑ์เท่าไหร่ที่มันปกติอะคะที่เกินปกตินี่ถือว่าเป็นร้อยเท่าไหร่คะ
คือถ้าหากว่าเกณฑ์ปกติของคนที่ไม่ได้เป็นเนี่ยมันจะต่ำกว่า100
อืม
ร้อย120หรือร้อยคะคุณลุงร้อย
ต่ำกว่าร้อยต่ำกว่าร้อยลงมา
ต่ำกว่า 100ที่คนที่ไม่เป็น
ถ้า 120นี่ก็ถือว่าสูง
แต่120เนี่ยเรียกว่าเป็นแล้ว
ต้อง
อ๋อ
งั้นแสดงว่าตั้งแต่ก่อนที่คุณลุงจะรู้จักน้ำก้านตองก็คือร้อยขึ้นใช่ไหมคะ
120ขึ้นปะคะ
ใช่ 130 ร้อยอะไรประมาณนี้
แล้วก็ประมาณ 110 115อะไรก็แล้วแต่มันสวิงขึ้นสวิงลง
ค่ะ อ๋
อ๋
มันขึ้นอยู่ว่า
อ
อค่ะ
เพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันจะมา3วัน
แต่พอค่ะ อืม
มา3 วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เพราะอะไรคะปาร์ตี้เยอะ
กินบุญสิ
อ๋อ
อ๋อ
ออกกินบุญแง่ขนมมั่งแกงมัสมั่นของมันอะไรพวก
กินบุญ อ๋อ
อ๋อ
นี้มันขึ้น ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
พอวันจันทร์วันอังคารมันก็จะเบาละ
อืมก็คือสวิงขึ้นอันนี้โทษไอที่มันสวิงขึ้นสวิงมันกินอะไรนะ
<chuckles>
ยาด้วยไหมคะยาลดไอระดับ
ยาคุณหมอเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ไหม
ไอ้ยาคุณหมอน่ะก็ต้องกินอยู่เรายังทิ้งไม่ได้หรอก
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่ว่าเราเอาไอ้สมุนไพรเนี่ยเข้าไปเสริม
น้ำก้านตอง
ค่ะ
นะแต่เรากิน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 ไปแล้วว่าเดือนนี้ไปก็ต่ำ2
ค่ะ
เดือนหน้าไปก็ต่ำ3 เดือนเดี๋ยวหมอเขาก็จะลดยาของเขาลง
อ๋อ อ๋
อืม
เราไม่บอกเขาหรอกว่าเรากินอะไรน่ะ
อ อ๋อ
แต่ผลลัพธ์นี้มีคุณหมอสั่งลดบ้างหรือยังคะคุณลุงคะ
ค่ะ
ก็ยังเขาว่าอยู่ไปก่อนก็ว่าลุง
อื
อ๋อแต่ว่าคุณลุงวัดด้วยตัวของลุงคุณลุงเองใช่ไหมคะมีเครื่องวัด
มแต่ก็
ก็เพราะว่าเราเวลานี้มันไงล่ะหมอสั่งให้กิน3 มื้อ
ค่ะ
เรากินเช้าก็เย็นกลางวันเราไม่กิน
อืมอ๋อคือแอบลดยาเอง
อ๋อ
ใช่เราลดไปแล้วมื้อหนึ่ง
อืมเพราะว่าเรา ค่ะ
ใช่ไหม
อ
อืม
มื้อหนึ่งก็2 เม็ดแล้วเราลดไปน่ะหมอเขา
ืม สุดยอดเลยพี่เก๋
เนี่ยหมอเขาก็บอก
ระดับน้ำตาลลงไปเยอะเลย
ต้องถามเหตุผลทำไมถึงอยากลดล่ะคะอยาก
ทาน
ค่ะ
ลดยาคุณหมอล่ะคะ
ฮะ
ทั้งถามเหตุผลคุณลุงนิดนึงทำไมถึงลดยาคุณหมอล่ะคะ
ค่ะลดยาคุณหมอ
เรากลัวไตมันจะพังเร็ว
อืมยาแผนปัจจุบัน
อ๋อแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าลดเองแบบน้ำตาลมันจะไม่ขึ้น
ก็เรามีเครื่องเจาะเราก็ดูสิวันนี้ของเราเท่าไหร่
อื มค่ะ
อ๋อค่ะ
พอสาวว่ามันจะไปกินบุญกินอะไรมามั่งนะเราก็เจาะต่อไปอีกว่ามัน
ค่ะ
<chuckles>
เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นี่คนมันไม่เคยมีประสบการณ์นะมันไม่รู้หรอก
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่รู้หรอก
แต่ทำไมคุณลุงอ่ะต้องถามคุณลุงอย่างนี้ดีกว่าว่า กล้าลดคือลดมื้อหนึ่งปกติหมอให้กิน3 มื้อใช่ไหมคะ
ใช่
กล้าลดเพราะว่าเรามั่นใจอะไรถึงเราถึงลดตรงนี้
ก็เราเป็นอสม
ค่ะ อ๋
อ่า
เราก็มีประสบการณ์มีความรู้มาพอสมควร
อ
อื
ค่ะ
มแล้วบวกกับการที่ได้ดื่มน้ำก้านตองด้วยหรือเปล่าคะอ๋อ
ใช่ครับพอมันต่ำปุ๊บเราไปกินอีกเดี๋ยวมันก็จะต่ำกันใหญ่
อ๋อื
อ
เราก็ลด
ม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่บอกหมอ
อ๋อ
อืมไม่บอกหมอว่าดื่มอยู่
ค่ะแล้วคุณลุงถามนิดนึงว่าตัวผลที่คุณลุงวัดล่าสุดเนี่ยหมายถึงว่าโดย
<chuckles>
มันเป็นที่น่าพอใจไหมที่ไอตัวค่าน้ำตาลนะคะ